จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำแกงจืดวุ้นเส้นลูกเงาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะว่าเราใช้อะไรกันบ้าง วันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้หมูสับค่ะ ซึ่งเป็นหมูสับติดมันนะ หมูของเราจะได้นุ่มค่ะ วุ้นเส้นค่ะ แปดสิบกรัมนะ เป็นวุ้นเส้นแห้งค่ะ ฟองเต้าหู้ค่ะ เขาจะมีขายแบบแห้งและแบบเปียกนะ สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อใช้ตามบ้านค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟองเต้าหู้แบบแห้งแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเก็บไว้ได้นาน เวลาเราจะใช้เราแค่แช่น้ำเองนะ เห็ดหูหนูค่ะ ดอกไม้จีน ต้นหอมและขึ้นช่าย หั่นท่อนเลยนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็จะมีสามเกลอของเรา รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ให้นำดอกไม้จีนค่ะ แช่น้ำเลยค่ะ วุ้นเส้นก็เช่นกันค่ะ แล้วก็ฟองเต้าหู้นะ แช่น้ำเลยค่ะ เราก็นำสามเกลอของเรานะ พริกไทยค่ะ ตำเลย หลังจากพริกไทยนะ แตกแล้วค่ะ รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ รากผักชีหวีจะใส่สองต้นนะ พริกไทยก็ปริมาณตามชอบเลยค่ะ หวีก็จะใส่หนึ่งช้อน รากผักชีสองต้น แล้วก็กระเทียมค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็มาใส่ค่ะ ส่วนของหมูสับลงไปตำเลยค่ะ เพื่อที่จะให้หมูของเรานะ เหนียวนุ่มค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วค่ะ เรามาปรุงรสกันค่ะ มีจะใส่นะ ผงปรุงรสค่ะ รสหมูนะ สองช้อนชา ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะนะ และน้ำตาลทรายค่ะ สี่ช้อนชา แล้วเราก็ตำเลยค่ะ การตำนะจะทำให้หมูของเราเนี่ยเด้งและนุ่มนะ หลังจากที่เราตำนะ เรามีความรู้สึกเขาหนืด เริ่มที่จะตำยากแล้วนะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็นำตักออกมาใส่กระมังเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างนิ่มแล้วค่ะ ให้นำขึ้นจากน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เราค่ะนำดอกไม้จีนค่ะ มาผูกเลยค่ะ เวลาเราเจอแข็งๆแบบนี้นะ ให้เอาออกเลยค่ะ มันจะแข็งนะ ส่วนของฟองเต้าหู้นะ ใครจะใช้มีดหั่น ใครจะใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กนะ ส่วนวุ้นเส้นนะ ให้เราตัดสั้นๆเลยค่ะ ให้สั้นเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรานะ แช่วุ้นเส้นค่ะ แล้วเราหั่นนะ เวลาหั่นก็ให้เล็กๆค่ะ ให้ค่อยใส่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆเลยนะ จนทุกอย่างค่ะ เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราก็หยิบขึ้นมาปั้นกลมๆเลยค่ะ ให้เหมือนลูกเงาะเลยนะ ลูกใหญ่ลูกเล็กตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกเงาะแบบนี้แล้วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราใส่นะ ซุปก้อนคนอร์ลงไปเลยค่ะ และดอกไม้จีนค่ะ ฟองเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มนะสักพักนึงก่อนค่ะ เพื่อให้ฟองเต้าหู้และดอกไม้จีนค่ะ นิ่มก่อน หลังจากเราต้มมาได้ประมาณสักห้านาทีค่ะ ด้วยไฟแรงได้เลยนะ เรามาหรี่ค่ะ ให้เป็นไฟอ่อน แล้วเราก็มาใส่ลูกเงาะลงไปเลยค่ะ เราจะต้มลูกเงาะของเราด้วยไฟอ่อนนะ เพื่อที่จะให้มีน้ำหวานของเนื้อหมูออกนะ และจะทำให้ลูกเงาะของเราไม่แตกด้วยค่ะ เราค่อยๆหย่อนไปเลย เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงนะ เขาเดือดจัดเดี๋ยวเขาจะแตกนะ นี่ค่ะ ตอนเราใส่ไปเพื่อนๆสังเกตดูค่ะ เขาจะมีความขุ่นนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวเราต้มไปจนเขาเริ่มเดือดค่ะ เขาก็จะใสขึ้นมาเองค่ะ หลังจากเราต้มมาได้สักพักค่ะ เริ่มที่จะเดือดแล้วนะ มีฟองค่ะ ช้อนฟองออกเลย น้ำของเราก็เริ่มที่จะใสแล้วสังเกตดูค่ะ อย่าให้น้ำแกงของเราเดือดแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะลูกเงาะของเราค่ะ จะแตกและจะทำให้น้ำข้นนะ ไม่ใสค่ะ หลังจากที่ลูกเงาะของเราสุกแล้วนะ เราค่อยมาใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ แล้วเราก็จะต้มจนกว่าเห็ดหูหนูของเราสุกค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเริ่มเดือดแล้วนะ เราก็ใส่ต้นหอมและขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ และตามด้วยกระเทียมเจียว เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้แกงจืดลูกเงาะทรงเครื่องค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ